เอาแล้วครับเรามาร้านฟิตเนสกัน และด้านซ้ายมือของผมก็เป็น หนังสือ textbook all around the world อ้าว พี่จอร์ดนี่คือพี่ในห้องฟิสิกส์ควอนตัมนะครับ ดูเล่มละ100 บาทเอง ถูกจัง เท่มวก แต่ผมมาช้าไปแล้ว เออ ซื้อไปหนุนนอน โอ้ เท่สุดๆ
แล้วนี่หาไม่เจอหรอก
Modern Space Astrophysics 200 บาท
เนื่องจากว่าทุกอย่างมัน efficient
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ฟิสิกส์ นี่ bio อ้าว
เห็นนะหนูรีบคลิกเลยอะพี่